โอเคค่ะทุกคนได้ดอกไม้ครบแล้วนะคะ มาเสียเงิน มาเสียเงินอีกแล้วแต่ดอกไม้สวยมากนะคะแล้วก็หอมมากด้วยนะ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวหนูจะไปจัดสวนให้ดูนะคะ ทุกคนจ๋า เจอรี่มองอะไรอีกแล้วเนี่ย เต็มรถจนล้นจนแทบจะใส่ไม่มีที่ใส่ไม่ไหวไม่ได้เลย เต็มตั้งแต่กระบะข้างหลังอะค่ะ ทุกคนมายืน ตรงนี้เลยนะเห็นไหมเนี่ยทั้งกล่องทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย คือไปมาหลายร้านมากนะคะ ไหนจะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนนะคะ วันนี้แดดแรงมาก แดดแรงมากนะคะ ทุกคนจ๋าร้อนแบบแผดเผาอะทุกคนความร้อนของสวีเดนน่ะแม้จะว่าองศาน้อยกว่าประเทศไทยนะคะ แต่ว่ามันจะร้อนแบบ แห้งๆอะ ร้อนแบบไหม้อะนะคะ แดดแรงมากวันนี้วันศุกร์นะคะนุชลงรถไฟแล้วค่ะ เลิกงานแล้วนะสถานีรถไฟอยู่ข้างหลัง นุชลงจากรถไฟแล้วนุชกำลังจะไปยิมนะคะ วันนี้วันศุกร์ วันนี้นะคะ โปรแกรมวันนี้หลังเลิกงานไปยิมเสร็จแล้วนะคะ วันนี้นุชมา train แขนเนาะ ไปยิมเสร็จแล้วนะคะนุชก็จะไปซื้อกับข้าวจ่ายตลาดซื้อกับข้าวเข้าบ้าน เนาะแล้วนุชก็จะไปรับของนะคะไปรษณีย์ที่นุชสั่งไว้นะคะ ก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นะคะ ทุกคนจ๋าพรุ่งนี้เนาะ นุชก็มีโปรแกรมนะคะ อุ้ยตรงนี้เย็นสบาย โปรแกรมเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ทุกคนจ๋านุชก็มีโปรแกรมจัดสวนให้เสร็จเนาะก็วันนี้แหละนุชจะไปซื้อกับข้าวซื้อของแล้วนุชก็จะไปซื้อไม้ไผ่เพิ่ม ไผ่ที่นุชจะเอาไปร่อมทำซุ้มคาเฟ่กาแฟน้อยๆของนุชน่ะนุชจะเอาไปร่อมให้หมดเลยนะคะ ให้เป็นร่อมให้หมดมันจะได้ดูสวย แล้วก็นุชว่านุชจะไปซื้อหลอดไฟเพิ่มด้วยนะคะ แล้วก็จะไปซื้อดินมาเพิ่มจะมาแยกผักปลูกผักให้มันเซ็ตเพราะว่านุชยังปลูกผักไม่เสร็จนั่นรถเจอรี่ใช่ไหมนุชมเจอรี่มาแล้วเจอรี่มา train กับนุชนะคะ วันนี้ นั่นแหละค่ะทุกคนว่านี่นุชก็จะไปซื้อของเตรียมของไว้ปลูกผักทำสวน นะคะเราวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะมาทำสวนเมื่อวานนี่กวางนะคะ มาที่สวนนุช เจอรี่ส่งวิดีโอให้นุชดู ดีนะเจอรี่ครับฉัน train เห็นก่อน ฉัน train นางร้องแมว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 เจอรี่เดี๋ยววิ่งออกมาดูกวางกำลังจะกินผักนุช โอ้ไม่ใช่รถเจอรี่ นุชรอเจอรี่ค่ะเดี๋ยวเราจะ train ด้วยการยืนรับลมตรงนี้ก่อนนะ มาแล้วรถไฟ สายนี้จะเข้าสต็อกโฮล์มนะคะ รถไฟสายนี้จะไปสต็อกโฮล์มเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่า pendeltåg นะคะทุกคน Pendeltåg โอ้เจอรี่มาอย่างนุชโทรหาเจอรี่ก่อนนะคะทุกคนเปลี่ยนชุดเข้ายิมแล้วค่ะ วันนี้เราใส่เสื้อหัวใจข้างหนึ่งแดงข้างหนึ่งขาว เสื้อน่ารักมากเลยหนูชอบมาก หัวใจที่มีปีกเหมือนแบบว่าร็อกๆนะคะ Look at me. Oh, where is the bicep? No bicep. Little bicep. คนตอนนี้เราก็ train กันเสร็จแล้วนะคะ เจอรี่ดุกดิกมากเลย อันนี้ครูสอนนุชนะเนี่ย My trainer นะคะ ที่นุชได้หุ่นดีอย่างทุกวันนี้นะคะ แล้วก็ปั้นหุ่นได้ไว เพราะว่านุชได้เทคนิคดีนะคะ เพราะว่าเจอรี่เขา train มาตั้งแต่สมัยเขาอายุ15 ถ้าใครติดตามนุชมานานก็จะรู้ว่าตอนที่นุชกับเจอรี่เจอกันนะหุ่นเจอรี่คือแมนบึกล่ำบึกมากๆนะคะเขาแมนมากนะคะเขาเป็นเทรนเนอร์ให้นุชไม่ได้เสียเงินสักบาทเนี่ยเทรนเนอร์ส่วนตัว สอนทุกอย่างสอนทุกเทคนิคนะคะ จนทุกวันนี้นุชได้หุ่นดีขึ้นมาได้เพราะเจอรี่เลย อะ
So if anyone want a personal trainer in Thailand,
In Thailand ถ้าใครอยากได้เทรนเนอร์ที่ไทยแลนด์นะคะ ติดต่อเจอรี่ได้ถ้าเราย้ายกลับไทยนะคะ ทุกคน เราจะอนาคตเราอาจจะไปเปิดยิมก็ได้นะ
I can move Thailand.
เพราะว่านุชชอบมากนุชชอบ train ชอบยิมมากมากๆเลยเป็นชีวิตจิตใจเทรนนี่กับมันเจอรี่เหมือนกันเพราะเจอรี่ train มาตั้งแต่อายุ15เขาเพิ่งจะมาอ้วนเมื่อช่วงหลังๆที่เราอยู่ด้วยกันแล้ว
Can show before and after picture.
เขา ทำงานหนักทีนี้เขาไม่มีเวลาเข้ายิมนะคะ ทุกคนแล้วก็กินอาหารที่มันไม่ค่อยมีประโยชน์ ด้วยความรีบเร่งในการทำงานก็เลยแบบกินง่ายๆ กินอาหารแบบฮอทดอกอะไรง่ายๆเบอร์เกอร์ง่ายๆอะไรเงี้ยอาหารฟาสต์ฟู้ดเยอะท่านี้มันก็เลยทำให้อ้วนขึ้นนะคะ ทุกคนจ๋า
You can eat fast food if you train to weigh it up.
Yeah, but I say that because you are working too much and you don't have time to train and you eat fast food.
Yeah.
That's why make you gain weight.
Yeah, and I could eat that food when I train.
Yeah. แต่ถ้าเรา
See.
train อะเราสามารถกินได้นะคะแคลอรี่อะกินได้นะคะ ถ้าเรากินแล้วเรามาใช้พลังงานนะคะ การที่คนหนึ่งอ้วนนะคะ ทุกคนมันไม่ได้มาจากอะไรนะ มันมาจากการที่เรากินอาหาร กินแคลอรี่เกิน การใช้พละกำลังการใช้แรงของเราในแต่ละวัน แค่นั้นแหละทุกคน ถ้าเราอยากผอมลงเราก็แค่ลดอาหารลด fat ลดมันนะคะ ลดนะไม่ใช่เลิกไม่ใช่อดอาหารนะคะ ต้องเข้าใจก่อนนะ อย่าอดอาหาร We going to the clothes shop, we gonna go. กำลังคุยคุยอยู่จักถึงไหนจำไม่ได้ทุกคน เจอรี่มาส่งนุชมาเอาของเขาถามที่อยู่ว่าของไปส่งตรงไหนนี่ นุชก็เลยดูที่อยู่มาเอาของนะคะ มันอยู่ในห้างในห้างแกลเลอเรียนในฮันเดนนุชไปเอาของมาแล้วนะคะ ของที่นุชสั่งมันเป็นเครื่องอบเล็บแล้วก็สีทาเล็บเจลอะทุกคนนุชจะมาไว้ทำเองเนาะเหมือนที่นุชบอกแหละแต่ว่าครั้งที่แล้วนี่นุชไม่ได้ไปเอาไง ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปซื้ออาหารแมวต่อนะคะ แล้วก็จะไปซื้อของแต่งสวนให้เสร็จแล้วก็ซื้อกับข้าวด้วยค่ะวันนี้ซื้อดินด้วยนะคะ หลายอย่างเลยคนเรามาหาซื้ออาหารให้จันเทนนะคะร้านนี้เป็นร้านอาหารที่เจอรี่จะมาซื้อเป็นประจำเลย นี่ก็เป็นเบาะแมวอุปกรณ์แมวมีทุกอย่างให้แมวให้สัตว์ให้หมานะคะ เป็นร้านอุปกรณ์สัตว์ อาหารขนม วันนี้หนูจะมาหาซื้อหวีไปหวีผมให้จันเทนหวีขนน่ะ ขนนางร่วงหลาย ขนนางเปลี่ยนฤดูแล้วจาก winter มาเป็น summer ก็จะร่วงนะคะ No แบบนี้ no good ไม่ดี
Didn't we buy one of those
No, no, no.
one time? That one.
Yeah, this one is too, no, I don't think so. เพียบไหน Den här för stor. Henne hon är jätteliten nu.
Ja.
Det fastnar inte i. Det måste vara vänlig.
Ja, så är den här då.
Mm.
เครียด คุยเรื่องขนแมวแล้วหน้าเปลี่ยนสีเมื่อกี้เครียด ซื้อหวีไหนไปก็หวีขนไม่ได้หวีขนไม่ดี นุชก็เลยว่ามันต้องซื้อของแพงอะทุกคนวันนี้นุชจ่ายเองทุกอย่างเลยนะวันนี้รูดบัตรเครดิตนุชนะคะ
Den här hade ju varit bra för den är så liten, men den kostar mycket mer. Så borde ju vara tvärtom.
วันนี้นุชต้องไปซื้อกับเขาซื้อทุกอย่าง วันนี้นุชจ่ายเงินทุกอย่างนะคะ <laughs> จ่ายทุกอย่างนะคะ วันนี้รวย Eller hur gör det?
Mm.
Jag betalar idag allt. Jag är rik.
Really?
Säga till folk. Hä?
Ah.
Är jag bra?
Ja.
Mm, för att jag betalar.
Mm.
จริงจัง
Kolla lite.
คือยาไปปลูกให้จันเทนไว้กินเวลาเขาไม่สบาย เขากินแล้วมันจะไปล้างท้องแล้วเขาก็จะอ้วกออกมาเวลาเขาเลียขนเยอะๆนะทุกคน นี่แล้ว ก็หวีไปหวีขนเขานะ
I think I need this one in the bathroom.
โอ้ดูของเล่นแมว สวยมากๆเลยทุกคน
In the bathroom.
ดูของเล่นแมว น่ารักเนาะสำหรับคนรักแมวนะคะ ให้เขาเอาไปออกกำลังกายที่เขามีที่นอนที่นั่งอย่างเงี้ยก็ไปออกกำลังกายนะทุกคน อันนี้ 2,299 ไม่ธรรมดาเลย ราคาสูง ปาเจลี่ Vi ska köpa henne mat.
You paying, so I was thinking maybe we take that one also.
Yeah, so we skip mat. <laughs> เสร็จแล้วค่ะช้อปของแมวเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าเราก็จิไปนะคะ ช้
End up me paying.
อปของอ่ะ Why you pay?
She back away.
I stand next to you.
Stand busy with the phone. Like,
Nah, didn't have a little little bill. We guys gonna pay big big bill
ah,
in Urbe.
in Öbe.
Gonna cost a lot with the bamboo.
Da.
เราจะไปซื้อของแต่งสวนต่อให้มันเซ็ตที่นุชเคยบอกไว้เนาะแล้วก็อาจจะซื้อหลอดไฟเพิ่มนะจะต้องดินอีกนะจะแบบอาจจะมีดอกไม้เพิ่มเติมมาอีกนะคะ ทุกคนแล้วอาหารด้วยแค่เฉพาะอาหารนี่หมดเป็นพันแล้ว โอเค let's go ค่ะทุกคน
Let's go, let's go.
ไปร้านต่อไปนะคะ
Everybody.
วันนี้ใส่เสื้อเท่มาก คนที่ทำงานทักเลย <laughs> เสื้อเท่ มาซื้อไฟเพิ่มค่ะทุกคน
Eller?
เชอ Hur många tror du det räcker?
Två eller tre.
Bara två.
Två eller tre, va? Tre ungefär. De här var lite krångliga att tända.
Make it so it look nice. Kör tre om det behöver tre eller fyra. Kör fyra om det behöver fyra.
Jag tror det räcker med två.
It's difficult.
อ๋อ
You have to screw it open like this, turn it on inside, and then screw it back every time you're gonna light it.
โอเค อ๋อตอนนี้เรามาหาซื้อของแต่งสวนค่ะ จะมาซื้อ bamboo ไม้ที่เป็นรั้วที่เอาไปแต่งให้มันเซ็ตนะทุกคน นี่ได้มาจะไปนุชมาซื้อกระถางจะเอาไปใส่ดอกไม้แขวน
I'm paying, but when after she pay and the money finished, then I have to pay everything else.
No, no. อ๋อ Kan du välja vilken นุชจะเอาไปปลูกใส่ดอกไม้แขวนค่ะทุกคนไว้ตรงคาเฟ่น้อยของเราที่ว่านุชชอบไปนั่งกินข้าวนุชจะทำให้สวยใส่ดอกไม้แขวน อันนั้นเหรอ
Ja.
เอาไม้อันนี้เพิ่มค่ะทุกคน จะไปต่อให้มันสวยขึ้น เพราะว่ามันยังเหลือพื้นที่ที่มันยังแหว่งอยู่ ได้กระถางไปสวนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนุชจะไปซื้อดินแล้วนุชจะไปดูว่ามันจะมีดอกไม้สวยๆไหมก็เดี๋ยวค่อยไปซื้ออีกร้านหนึ่งค่ะ ดอกไม้กับดิน สวยทุกคนตอนนี้นุชจะมาซื้ออันนี้เลยนะคะ จริงๆอ่ะนุชอยากได้อันนี้ไปปูนะคะ เป็นหญ้าเป็นแผ่นแบบเป็นแผ่นหญ้าเขาเรียกว่าอะไร ที่เหมือนหญ้าปูทำคาเฟ่น้อยของนุชแต่ว่าราคามันค่อนข้างสูงแล้วนุชต้องใช้เยอะ นุชก็เลยเดี๋ยวเอาอันนี้นะคะ ปีนี้เราเอาแค่อันนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวนุชมาทำคาเฟ่ให้ทุกคนดู ให้มันเซ็ตไปทำคาเฟ่น้อยของนุชค่ะ กระถงกระถางร้านเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ที่นุชสื่อเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเสื่อเหมือนเป็นพรมที่เหมือนหญ้านะทุกคนแต่ว่าสามารถปลูกข้างนอกได้นะคะนุชก็จะเอาไปปลูกแต่งเป็นคาเฟ่น้อยของนุชเนาะก็ช็อปไปเสร็จหนึ่งร้านแล้วร้านต่อไปนะแล้วค่ะมาร้านดินอีกแล้วนะคะ ร้านดินร้านดอกไม้ร้านแต่งบ้านนะคะ ถ้าเปรียบเทียบบ้านเฮาเนี่ยนะคะ บ้านเรานะก็เหมือนโฮมโปรแหละทุกคนโอ้นุชมาซื้อดอกไม้นะคะ
Ja.
ทุกคนจ๋านั่นนุชมาเจอดอกไม้อีกสองกระถางนุชจะเอาไปแขวนในคาเฟ่น้อยฮะ
Växthuset
Vad sa du?
Växthuset där.
อ๋อ jag såg det. Det är väldigt lite. ทุกคนเนี่ยนุชอยากได้แบบนี้นุชบอกเจอรี่ว่านุชอยากได้แบบนี้อ๋อjag kommerอาจจะเป็นปีหน้านะคะ ที่นุชจะซื้อแบบนี้ไปแต่งในสวน ดูเขาจัดดอกไม้ได้สวยมากเลยนะคะ ดอกนาลิงนะคะเขาเรียกดอกนาลิงอ่ะคนไทยเรียกดอกนาลิง <laughs> สวีเดนอะไรไม่รู้อ่ะแต่สวยมากเลยอ่ะทุกคนมาเสียเงินนี่แหละค่ะทุกคนออกจากร้านเมื่อกี้นะคะหมดไปเกือบพันนะจากร้านเมื่อกี้หมดไปเกือบพันมันมีสีขาวนะคะ สีแดงแล้วก็สีม่วงเจอรี่บอกว่าสีม่วงสวยโอเค สีม่วงก็สีม่วงนุชว่าสีม่วงนี่แหละสวยสองกระถางนะคะ229นะนุชเอาไปสองกระถางไปไว้แขวนที่คาเฟ่น้อยเราทุกคน Dropping the pants.
You put me to work every day.
ไหน ต้นเฟื่องฟ้าแพง
Oh yeah.
200 någonting måste kosta. ทุกคน มาหาดูดอกไม้ มีแต่ดอกไม้แพงๆอ่ะวันเนี้ย ถูกๆเหมือนวันก่อนแบบไม่ได้ถูกหรอก แต่ ว่าราคาน่าจะโอเคหน่อยกว่านี้
De är smulgröna.
นี่นุชจะให้ดูบ้านปลูกผักที่นุชอยากได้ สวยมากแล้วก็แพงมาก อยากได้แบบนี้ทุกคน เอาโซฟาเข้าไปตั้งข้างใน เอาไว้นั่งกินกาแฟแล้วก็ปลูกผักเนาะ เลิศมากเลยทุกคน ความฝันเลยนะคะเนี่ย มีบ้านปลูกผักอย่างนี้นะคะ ถ้าเข้าหน้าหนาวนิดหนึ่งเนี่ย เราก็เข้ามาได้ทุกคน เข้ามานั่งกินกาแฟปลูกพงปลูกผักที่ห้อย ไอเดียห้อย อย่างนี้ก็สวยมากๆเลยดูชิลมาก ความสุขของคนรักสวนเลยนุชรักสวนมาก แต่งไปเรื่อยๆค่ะ ทุกอย่างต้องใช้เงิน วันนี้นุชก็หมดไปหลายแล้ว แค่ไปร้านเมื่อกี้หมดเกือบพันละ คุณชายฉันกำลังเลือกดอกไม้อยู่ สวยไหม โอเคไหม
It's 50 crown for one. Gonna finish the whole store soon. I like this one.
De håller inte längre den där.
Nej, jag tror det var samma.
The flower gonna go off very quick, but
I thought it was the same. Oh, this one. Very nice.
Den gillar du? Alltså den är trasig. Måste hitta en som du.
Ja.
Så. Alla färger fin.
Den där hade jättemånga knoppar.
Den här.
Ja. Gonna be many. It's gonna be one month, then all of them is dead.
Två, en, två, en, två, tre.
En, två, en, två, tre, fyra.
Jag räknar med kruka vi har. Vad kostar den då? Om vi ska köpa bara en eller två sådana.
Jag vet inte.
Så vi har någon. Du gillar den färg?
Nej. Jag gillade den blåa, den tyckte jag var häftig.
Du gillar grön. Vi har jättemycket blåa redan. Mycket blåa.
Ja.
Det är inga pris på de där så de är gratis. Det är for free.
They are for free.
Nej, här.
Vad kostar?
50.
อ๋อ det är bra pris, det är okej. โอเคค่ะทุกคนได้ดอกไม้ครบแล้วนะคะ มาเสียเงินอีกแล้วแต่ดอกไม้สวยมากนะคะแล้วก็หอมมากด้วยนะ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวหนูจะไปจัดสวนให้ดูนะคะ ทุกคนจ๋า เจลลี่มองอะไรอีกแล้วเนี่ย
Here is 149 for one.
Yeah, two for 229 outside.
But you want them still?
Yeah, they're nice.
How you gonna hang them now?
Inside that.
Not gonna be able to move in there.
Nej, det är bara lite blommor, det är inte så mycket.
Nej.
Du kille vet ingenting om blommor.
Nej, men jag vill kunna där.
Jag fixar. ตอนนี้นะคะ ทุกคนนุชไปซื้อกับข้าวมาแล้วนะคะ แต่นุชไม่ได้ถ่ายให้ดูเหนื่อยมากเลยทุกคนจ๋าตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มแล้วนะคะ ยังไม่ถึงบ้านเลยเพิ่งซื้อกับข้าวเสร็จ ของเต็มรถจนล้นจนแทบจะใส่ไม่มีที่ใส่ไม่ไหวไม่ได้เลย เต็มตั้งแต่กระบะข้างหลังอะค่ะ ทุกคนมายืนตรงนี้เลยนะเห็นไหมเนี่ยทั้งกล่องทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย คือไปมาหลายร้านมากนะคะ ไหนจะอาหารให้แมวไหนจะของแต่งสวนก็สองร้าน ไหนจะดิน ไหนจะกับข้าวอีกนะคะ ตอนนี้กำลังจะขับรถกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ นุชก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามนุชทำสวนนะคะ พบกันใหม่วิดีโอหน้า เดี๋ยวนุชจะทำสวนให้เสร็จและจะสวยยังไงมาติดตามชมด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจลลี่ขับรถอยู่นะคะ เจลลี่สวัสดีไม่ได้
สวัสดีครับ
<laughs> กำลังจะบอกว่าสวัสดีไม่ได้นี่ก็หันมาสวัสดีจริงๆ บ๊ายบายค่ะทุกคน